สวัสดีแฟนๆผมทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะผมโอบูครับ จะมาสรุปข่าวสารมาบ่นและมโนกันสำหรับเกม Pokkén Tournament นะครับ วันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับของเกม Pokkén Tournament นะบนเครื่องเกม WiiU นะครับ ผมก็ได้พูดต่างๆนานานะครับ แล้วก็ได้คาดเดาไว้ว่าจะมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเกมหรือว่าตัวละครทั้งสี่นะครับ แต่ทว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนับว่า หน้าแตกเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับข่าวเงียบมากครับ แต่ที่ไม่เงียบก็คือตู้เกม Arcade ครับ น่าจะทราบกันดีนะครับว่า Pokkén Tournament นะครับมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับ แน่นอนว่าตู้เกม Arcade นะครับมีการอัปเดตและกิจกรรม หรือว่าจะเป็น Tournament อยู่เรื่อยๆ และใน Twitter นะครับก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตัวเกม การ buff การ nerf ตัวโปเกมอนนะครับ ทุกวันนี้นะฮะผู้เล่น WiiU อย่างผมนะครับได้แต่นั่งมองดูคลิปที่เขาแข่งกัน หรือย้อนกลับไปดู trailer ตัวใหม่ และนอนฝันทุกคืนว่า เย้กำลังโหลด patch ใหม่ หนึ่งจุดห้า ถามว่าทำไมเป็น หนึ่งจุดห้า เพราะว่า patch ล่าสุดในเวอร์ชันนี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะที่ผมเล่นอยู่เนี่ยบนเครื่องเกม WiiU นะครับคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ครับและ patch เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันเมื่อไหร่ ก็คือเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือกลางปีที่แล้วนั่นเองครับไหนๆก็พูดถึง patch ใหม่และตัวละครใหม่กันแล้วนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอยากจะทราบข่าวสารสำหรับเกมนี้นะฮะเอาละงั้นก็ผมขอใช้คำถามเพื่อนๆแล้วกันฮะที่เขาถามกันมาเยอะๆนะฮะรวบรวมกันมาครับก็จะมีทั้งหมด สามคำถามนะครับเอาละเริ่มที่คำถามแรกนะฮะเป็นคำถามที่เห็นกันบ่อยมากในคอมเมนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปเล่นหรือว่าเป็นคลิปอื่นๆนะครับในช่องของผมนะครับว่าทำไมพี่ไม่เล่นตัวใหม่บ้างอยากให้พี่เล่นพวก Darkrai Hazam blah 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 เออจริงๆแล้วเนี่ยเล่นได้ผมคงเล่นไปแล้วครับและผมน่าจะเป็นคนที่อยากเล่นมากกว่าใครๆด้วยซ้ำเพราะผมเนี่ยนั่งคุกเข่าบูชาขอให้มีตัวละครใหม่มาพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไปทุกๆครั้งนะฮะที่ผมเริ่มคลิปก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเลยครับ ถามว่าเมื่อไหร่มันจะมาผมเองก็ไม่ทราบจริงๆครับต้องติดตามเว็บหลักนะฮะหรือเว็บเพจหรือข่าวสารเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับรับรองว่ามาเมื่อไหร่น่าจะได้เห็นกันแน่ๆ ต่อมาครับในคำถามที่สองนะฮะจะลง Nintendo Switch หรือเปล่าอ่าสำหรับเกมนี้นะฮะหลายๆคนก็เพ่งเล็งไว้ว่ามันน่าจะลง Nintendo Switch บ้างแหละเออบอกเลยครับว่าผมไม่ทราบเหมือนกันครับถ้าถามผมว่ามีโอกาสสูงไหมก็มีนะ ถ้ามันได้ลง Nintendo Switch นะฮะมันต้องลงในสภาพที่แบบตัวละครครบอะเออมันจะดู perfect มากๆครับเพราะตอนนี้ตัวละครเต็มช่องแล้วและพร้อมวางขายได้ด้วยซ้ำแต่ผมมีข้อสันนิษฐานครับว่า ทำไมถึงมันไม่มาสักทีหนึ่งคือหากมันขายนะมันก็จะดูเหมือนว่ามันไปชนกับตู้ Arcade ใช่ไหมและทีนี้เนี่ยใครจะไปหยอดเหรียญเล่นตู้มันล่ะเออทำนองนี้แหละผมมั่นใจนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยเชื่อว่ามันต้องลงใน Nintendo Switch ครับเพราะโปเกมอนเนี่ยมันต้องลงสักภาคแหละและซีรีส์นี้เนี่ยเหมาะมากๆและเพื่อนๆหลายๆคนครับก็รอเกมนี้ครับแล้วก็รอสอย Nintendo Switch ด้วย ถ้าเกิด Nintendo บอกว่าเราจะลง Pokkén Tournament ลง Nintendo Switch เร็วๆนี้และเราก็จะหยิบ Nintendo Switch พร้อมกับเกม Pokkén Tournament มาเล่นนอกบ้านกันจริงๆแต่คำพูดนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยก็ติดตามต่อไปครับเพราะมันจะลงหรือเปล่าเออแต่ว่าที่ผมเอะใจอย่างหนึ่งนะฮะเอะใจจริงๆครับก็คือว่ามันจะเล่นสองคนยังไงฮะถ้าเกิดมันลงใน Nintendo Switch ครับเพราะตอนเล่นสองคนเนี่ยใน WiiU นะครับมันต้องใช้สองจอนะก็คือว่า Player หนึ่งนะครับมองจอใน gamepad นะฮะส่วน Player สองเนี่ยเขามองในจอทีวีครับแต่ว่าถ้าเกิดมันลงใน Nintendo Switch เนี่ยเขาจะมีวิธีการยังไงให้ได้เล่นสองคนหรือจะตัดทิ้งไปเลย ว่าไปนะครับก็ดูเหมือนเป็นการตลาดนะเออมันเป็นการตลาดที่ดีเลยถ้าเกิดอยากเล่นสองคนใช่ไหมก็ซื้อแม่งสองเครื่องไปเลยจบง่ายไหมล่ะ <laughs> ต่อมาครับคำถามที่สามครับจะมีตัวละครเพิ่มอีกไหมอืมดูจากการอัปเดตต่อเนื่องนะครับของตัวละครนะฮะมันมีการหยุดชะงักไปนานมากหลังจากที่มันอัพเอ็มเปียนะครับจักรพรรดิเพนกวินไปนะครับ มันนานเกินนะฮะบวกกับตัวละครช่องก็เต็มด้วยจึงเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้ายกข้อสันนิษฐานจากข้อสองนะฮะที่ผมพูดไปตะกี้นะครับถ้าเกิดมันลงขายใน Nintendo Switch นะครับตู้เกม Arcade เนี่ยก็อาจจะต้องมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาหรือจะมีตัวอะไรที่มา support มากขึ้นนะฮะเพื่อให้มันดูน่าเล่นหรือร้องว้าวยิ่งกว่าแพลตฟอร์มอื่นที่ลงอย่าง Nintendo Switch หรือ WiiU ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะลงใน Nintendo Switch เนี่ยก็ต้องมีตัวละครเพิ่มจากตู้ Arcade ประมาณสัก สองสามตัวให้มันดูน่าเล่นกว่าก็จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็ได้มโนกันไปแล้วก็บ่นๆกันไปนะครับก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมสักส่วนใหญ่นะฮะ เพื่อนๆคิดยังไงฮะสำหรับเกมนี้ครับจะถูกปล่อยออกมาในเวอร์ชัน Nintendo Switch หรือเปล่าหรือจะจบลงที่เวอร์ชัน WiiU และอัปเดตแค่ตู้ Arcade หรือจะเซอร์ไพรส์ออกมาเป็นภาคใหม่ในรูปแบบชื่อใหม่เลยก็ว่าได้อาจจะเป็น Pokkén Tournament สอง Super Pokkén Tournament Pokkén Tournament ซี จี Bird Edition เอออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป <laughs> อ่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีข้อสันนิษฐานอีกข้อหนึ่งนะครับก็เป็นข้อที่น่าจะวัดดวงกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดถึงเมื่อไหร่นะสำหรับปีนี้นะฮะจะเป็นวันครบรอบสองปีนะครับของตู้เกม Arcade ครับ ถ้ามันถึงเมื่อไหร่นะ ขอภาวนาเลยว่าขอให้มันให้มีเลยกันขอให้มีการอัปเดตเกิดขึ้นหรือแม่งลง Nintendo Switch อะไรก็ว่าไป ขอให้มีก็พอถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะผมก็หมดข้อสันนิษฐานทั้งหมดแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับพี่นินบันไดเลยครับว่าจะเอายังไงก็แล้วแต่ครับผมก็ทำได้แต่ดูคลิปไปแล้วก็เล่นใน WiiU กันต่อไปนะครับให้เพื่อนๆดูแต่ตัวละครเก่าๆ แต่ขอพูดเลยนะครับว่าเป็นเกมที่เป็นเกมแนว Fighting ที่ผมติดมากๆเกมหนึ่งนะครับหรือบางทีอาจจะผมชอบโปเกมอนอยู่แล้วมันก็เลยมีแรงบันดาลใจแล้วก็อวยอย่างหนึ่งแล้วก็ติดมากขึ้นด้วยโอเคครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่า จะไม่มีใครนะฮะมาถามว่าพี่ครับตัวละครใหม่จะมาเมื่อไหร่ หากมันมาแล้วเพื่อนๆครับจะได้เห็นมันเอง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับฟังนะครับ ผมโอบูครับก็ขอจากลากันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ